9 เคล็ดลับโน้มน้าวใจคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังของคำพูด เพราะบางครั้งคำเพียงไม่กี่คำสามารถทำให้คนเปลี่ยนความคิด เปิดใจยอมรับเรา และเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ การโน้มน้าวใจไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือศิลปะของการทำให้จิตใจเห็นตรงกัน และนี่คือ 9 วิธีที่จะทำให้คำพูดของคุณมีพลังมากขึ้น ข้อที่ 1 เริ่มด้วยประโยชน์ของเขา ทุกคนมีคำถามในหัว แล้วฉันจะได้อะไร ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับ เขาจะฟังทันที เพราะใจของคนถูกออกแบบมาให้สนใจในสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเอง ถ้าคุณอยากชวนใครให้เปลี่ยนพฤติกรรม อย่าเริ่มจากฉันอยากให้เธอทำ แต่เริ่มจากมันดีต่อชีวิตเธอยังไง ข้อที่ 2 ใช้เรื่องเล่า เพราะสมองมนุษย์จดจำเรื่องราวดีกว่าเหตุผล ตัวเลขหลักพัน สู้เรื่องราวที่ทำให้รู้สึกอินไม่ได้ เล่าให้เห็นภาพ เหตุการณ์ บทเรียน ผลลัพธ์ คนจะจำและคล้อยตาม เพราะเรื่องราวมีอารมณ์ และอารมณ์ขับเคลื่อนการตัดสินใจ ข้อที่ 3 มีตัวเลขและข้อจริงหนุนหลัง ความรู้สึกคือแรงผลัก แต่ข้อมูลคือหลักฐาน เปอร์เซ็นต์ งานวิจัย เคสจริง ช่วยเปลี่ยน ไม่น่าเชื่อ เป็น น่าสนใจนะ ข้อมูลง่ายๆ เพียงหนึ่งตัวเลข เพิ่มพลังโน้มน้าวได้หลายเท่า ข้อที่ 4 น้ำเสียงสำคัญกว่าคำพูด เราจะพูดคำเดียวกัน แต่ถ้าจังหวะต่างกัน พลังต่างเลย ลองช้าลงตอนต้องการให้คิด ลองเร่งตอนต้องการปลุกใจ ลองเงียบ1วินาทีตอนต้องการเน้น ความเงียบคือเสียงที่ทรงพลังที่สุด ข้อที่ 5 ทำให้เขารู้สึกอยู่ทีมเดียวกับเรา มนุษย์ไม่ชอบคนที่เหนือกว่า แต่ชอบคนที่เหมือนเรา เปลี่ยนคำพูดแค่นิดเดียวจากฉันเป็นเรา ใช้คำว่าพวกเรา คนแบบเรา คนที่คิดเหมือนกัน เขาจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นการเดินร่วมกัน ข้อที่ 6 ให้เขามีส่วนร่วม อย่าพูดฝ่ายเดียว ถามคำถาม ให้เขาคิด ให้เขาขยับจิตใจ เมื่อเขาตอบ เขากำลังลงทุนอารมณ์กับคุณ และเมื่อเขาลงทุน เขาจะยอมเชื่อตามมากขึ้น ข้อที่ 7 แสดงจุดยืนแบบสุภาพ ความคลุมเครือทำร้ายความเชื่อ ยิ่งชัด ยิ่งมั่นใจ แต่ความมั่นใจไม่จำเป็นต้องก้าวร้าว พูดชัด น้ำเสียงสุภาพ ไม่ดูถูก ไม่เพิกเฉย นี่คือผู้นำที่คนอยากเดินตาม ไม่ใช่ผู้นำที่คนอยากหนี ข้อที่ 8 ปิดด้วยภาพอนาคต ทำให้เขาเห็นว่า ถ้าเชื่อคุณ ชีวิตจะดีขึ้นยังไง ภาพอนาคตคือแรงขับทางจิตวิทยา มันทำให้คนคิดว่า ฉันอยากไปจุดนั้น ฉันจะลองทำตามดู คนที่พูดโน้มน้าวใจเก่ง ไม่ใช่พูดให้เข้าใจปัจจุบัน แต่พูดให้เห็นอนาคต ข้อที่ 9 ทิ้งคำสั่งเชิงบวก อย่าจบแบบไม่รู้จะทำอะไรต่อ ต้องจบด้วยการเชื้อเชิญให้ขยับ ลองวันนี้ตัดสินใจตอนนี้ ลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง นี่คือ call to action หัวใจของการโน้มน้าว จำไว้นะคะ การโน้มน้าวใจไม่ใช่การกดดัน ไม่ใช่การควบคุม ไม่ใช่การบังคับ แต่คือศิลปะของการเปิดใจให้เห็นทางเลือกใหม่ พลังของคำพูดจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ ถ้าเราเข้าใจหัวใจเขาก่อน ลองเริ่มวันนี้ พูดด้วยเหตุผล พูดด้วยเรื่องเล่า พูดด้วยข้อมูล พูดด้วยน้ำเสียง และพูดด้วยหัวใจ แล้วคุณจะเห็นว่าคนพร้อมเปิดประตูให้คุณมากกว่าที่คิด ขอบคุณที่รับฟังค่ะ